ไลฟ์อยู่เหรอ
อ้าวเดี๋ยวไปลงไปลงครับ
อ่ะ ขอให้ อาจารย์กามลแล้วก็กัลยาณมิตรทุกท่านเออเออลืมไป
อาจารย์มงคล สามสิบปีแล้วนะ
อาจารย์มงคล
รอดเที่ยงธรรม จะสามสิบปีแล้วนะยังจำไม่ได้
ไม่ใช่เดินเดินจนงง ตะกี้มองพี่แตนพี่แตนบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยังมองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นเอาใหม่หนึ่งสองสาม
อ้าว ขอให้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับแล้วก็อาจารย์ทุกท่านนะครับอันนี้น้อง
คุณจอยจอย
อ่าน้องจอย น้องจอย และแล้วก็อาจารย์ทุกท่านเลยนะประสบความสุขความสำเร็จแล้วก็ขอให้กัลยาณมิตรของอาจารย์มงคลทุกท่านรุ่งเรืองราบรื่นร่ำรวยร่มเย็นเป็นสุขคิดสิ่งใดสมปรารถนาเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีด้วยนะมะพะทะจากภากัสสะเวสสะพุทธะนะโมพุทธายะครับ
สาธ
โชคดีครับ
ุสาธุครับ
จำได้แล้วอาจารย์มงคล
รอดที่ขับเดี๋ยวตีเลยตั้งแต่เจ้าพญาปางนะ ไปแล้วครับ รวยรวยรวยเฮงๆครับ